สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
พาชีวิตไปอีก step กับ จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี
สวัสดีครับพบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี Diabolus Edition ผลงานแต่งคันล่าสุดจากสำนักแต่งชื่อดัง K-Speed ครับ โดยการจับเอา จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เดิมๆจากโรงงานที่สวยลงตัวนะครับ โดยที่ทาง K-Speed เป็นสำนักแต่งรถเลยอดใจไม่ได้ที่จะต้องแต่งมันออกมาเป็นรถออโต้เครื่อง สามร้อยซีซี สุดเท่ในแบบที่ชอบ เริ่มจากการเล่นสีที่ขอบพ่นใหม่เป็นสีดำ hyper ติดตั้งช่องตัดลมด้านหน้ากากซ้ายขวา ทำท่อแต่งใหม่โมทีฟ ทรงยกแบบ Full System ทั้งใบ เบาะรื้อใหม่ทำทรงสปอร์ต แล้วก็รื้อโช้คปรับเซตใหม่กดเตี้ยลงอีก สี่สิบ มิลลิเมตร ปรับแฮนด์แต่งอลูมิเนียมสีดำ แล้วก็ใส่ปลอกมือแต่ง Diabolus นุ่มเกาะมือนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของทาง K-Speed ส่วนรถคันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปดูเวอร์ชั่นดั้งเดิมที่สวยงามลงตัวอยู่แล้วได้ที่โชว์รูมของทาง จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศครับ เอาละครับ กลับมาสู่หัวข้อที่จะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ นับตั้งแต่เริ่มการพัฒนายานยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีความร่วมมือครั้งใหม่ของสองยักษ์ใหญ่วงการสองล้อญี่ปุ่นอย่าง Honda และ Yamaha ที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเองครับที่ล่าสุดทั้งสองบริษัทได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่นใหม่ที่ตรงกันนะครับ และยืนยันว่า Honda จะกลายเป็นผู้ผลิต OEM ให้กับทาง Yamaha นั่นเอง ด้วยข่าวนี้นะครับได้รับการยืนยันแล้ว โดยผู้ผลิตทั้งสองรายเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ฉบับเดียวกันในเวลาเดียวกันนะครับ โดยในเนื้อข่าวนั้นเนี่ยบ่งชี้ชัดว่า Honda จะเป็นผู้เริ่มจัดหารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้กับทาง Yamaha โดยอิงจากรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคลาสหนึ่งที่มีอยู่แล้วอย่าง Honda อี เอ็ม วัน อี และ Bentley อี ไอ นั่นเองครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่นนะครับ รถจักรยานยนต์คลาสหนึ่งถือว่าเป็นเครื่องจักรขนาดเล็กและก็น้ำหนักเบา ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในสภาพแวดล้อมในเมือง ในภาคส่วนไฟฟ้า หมายถึงรถจักรยานยนต์ที่เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ขนาด ห้าสิบ ซีซี หรือว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ผลิตกำลังได้ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ แรงม้านะครับ หรือต่ำกว่านั้น หลังจากการประกาศในปี สองพันสิบเจ็ด ว่ากลุ่มผู้ผลิตรถจักรยานยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่น ที่ประกอบไปด้วย สี่ แบรนด์ใหญ่อย่าง Honda Kawasaki Suzuki และ Yamaha ได้จัดตั้งกลุ่ม Swappable Battery Consortium นะครับ สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า กลุ่มการทำงานนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้กลุ่มอุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์ของญี่ปุ่นทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น และพัฒนาแบตเตอรี่ประเภททั่วไปสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ รวมไปถึงยานพาหนะน้ำหนักเบาอื่นๆด้วยนั่นเอง ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานตัวรถทั้งสองรุ่นนั้นนะครับ Honda อี เอ็ม วัน อี ที่เปิดตัวแบบพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ มีกำลังสูงสุด สองจุดสอง แรงม้า และมีน้ำหนักรวมแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลกรัม มีระยะทางในการวิ่งได้ที่ สี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ และใช้เวลาชาร์จจนเต็ม หก ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ Bentley E มีการวางจำหน่ายมานานกว่า โดยเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า มีระยะทางการวิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร และก็ใช้เวลาการชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ สามจุดหก แรงม้า และมีน้ำหนักตัวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม แบบรวมแบตเตอรี่นั่นเอง โดยข่าวประชาสัมพันธ์นี้นะครับยังไม่ได้ระบุว่าผลิตภัณฑ์รุ่นแรกของทาง Yamaha ที่จะใช้แพลตฟอร์มของ Honda จะเปิดตัวเมื่อใด แต่ยืนยันว่า สอง ยักษ์ใหญ่ในวงการอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นจะยังคงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดต่อไป โดยทั้งคู่มุ่งหวังที่จะรับมือกับความท้าทายที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องเผชิญ เช่นในเรื่องของระยะทาง เวลาในการชาร์จ ประสิทธิภาพ และก็ต้นทุนนั่นเองครับ จะต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้จะมีความเคลื่อนไหวแบบชัดเจนที่ออกมาเป็นโมเดล ออกมาเป็นคันพร้อมวางจำหน่ายให้เราเห็นกันเมื่อไหร่ หากมีความคืบหน้าทาง GreatBiker จะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว ขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
ใหม่ จี พี เอ็กซ์ Regent สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี The Regent Forever.